เรื่องเล่าบาย LEMON INDY ตอนเมื่อวานยังอยู่ ป้าเลื่อม เป็นหญิงชราข้างบ้านสามีเสียไปสิบกว่าปีแล้วป้าเลื่อมอยู่กับลูกหลานหลายคน ดิฉันรู้จักแกตั้งแต่ยังเด็กจนสาว สนิทใจเหมือนเป็นญาติสนิทคนหนึ่ง ชาวบ้านชอบนินทาป้าเลื่อมว่าผิดกว่าคนแก่ทั่วไปตรงที่รักสวยรักงามเกินเหตุ มองเห็นวัยชราเป็นศัตรูจนรับไม่ได้แม่เป็นรุ่นน้องป้าเลื่อมหลายปี แม่เล่าว่าเมื่อสาวๆแกสวยมากผิวขาวสูงโปร่ง ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นที่หนึ่ง แม้จะแต่งงานมีลูกเต้าสามคนแล้วก็ตาม ป้าเลื่อมยังแต่งหน้าแต่งตัวสสวย ทันสมัยดูดีมีสง่ากิริยาวาจาสุภาพอ่อนโยนดิฉันชอบไปหาป้าเลื่อมตอนเย็นๆฟังแกเล่านิทานบ้าง เรื่องเก่าๆบ้างโดยเฉพาะขนมกับผลไม้ของป้าเลื่อมอร่อยมากค่ะ บางวันก็เห็นป้าเลื่อมแต่งตัวสวยเชียว แกบอกว่าเพิ่งกลับจากร้านเสริมสวย ทั้งย้อมผมทำเล็บนวดหน้าและลอกหน้าแถมขัดผิวมาด้วย เห็นผมขาวๆ แล้วป้ากลุ้มใจหน้าตามันไม่ดีเอาซะเลย ทำผมทำหน้ามาสวยๆแล้วค่อยยังชั่วหน่อย บางวันป้าเลื่อมบอกว่าไม่สบายใจมีฝ้าขึ้นแก้มต้องไปหาครีมรักษาฝ้าดีๆมาใช้ดิฉันเป็นงงเพราะไม่เห็นฝ้าที่ใบหน้าขาวๆค่อนข้างเรียบตึงผิดกว่าคนอายุใกล้เจ็ดสิบทั่วไป ป้าเลื่อมต้องให้เข้าไปดูใกล้ๆแล้วชี้ที่สันแก้มขวา โธ่ เป็นจุดเล็กๆเท่านั้นเองค่ะ แค่นั้นป้าเลื่อมก็กลุ้มใจแล้วดิฉันมีสิวมากกว่าแกด้วยซ้ำไปเวลาผ่านไปเร็วจนดิฉันเรียนจบมีงานทำแต่เราก็ยังสนิทสนมกันตามเดิมป้าเลื่อมซื้อผ้าตัดเสื้อมาฝาก ดิฉันก็หาเครื่องสำอางมาตอบแทนเป็นที่ถูกอกถูกใจกันวันเวลาล่วงเลยแต่ป้าเลื่อมดูจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่แต่งตัวสวยแต่งหน้าพริ้งผมตัดสั้นย้อมดำเสมอสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนพลอยติดตัวตลอด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะว่าแกย้อมผมทุกอาทิตย์เรื่องเงินทองไม่ต้องห่วงเพราะมีเก็บมากพอแม้จะแบ่งส่วนหนึ่งให้ลูกๆแล้วก็ตามขณะนั้นป้าเลื่อมอายุใกล้เจ็ดสิบห้าปีแล้ววันหนึ่งแกก็เล่าเรื่องแปลกๆให้ดิฉันฟังเมื่อคืนก่อนนี้เองป้าเลื่อมแน่ใจว่าตัวเองตายไปแล้วไม่ได้ฝันแน่นอนรู้สึกว่าตัวเองออกจากร่างมายืนอยู่ข้างเตียงไม่รู้สึกเจ็บปวดหรืออาลัยอาวรณ์แม้แต่น้อย แกยืนมองดูร่างที่ซูบผอมผิดตาชั่วคืนเดียวเหมือนมีแต่หนังหุ้มกระดูกไม่มีผิดหน้าตาเหี่ยวย่นมีทั้งฝ้าทั้งกระดำๆเป็นปื้นหน้าเกลียดตามซอกคอก็มีขี้หูดเม็ดดำๆขึ้นเต็มทรวงอกเหี่ยวแห้ง ท่อนแขนและหลังมือมีเส้นเลือดเขียวเขียวแดงแดงแถมมีกระหน้าเกลียดจนต้องเบือนหน้าหนีเมื่อก้มลงมองตัวเองที่ยืนอยู่ข้างเตียงก็ชาวาบไปถึงขั้วหัวใจสาวสวยผิวขาวผ่องเนื้อหนังเต่งตึงทรวงอกสะโพกกลมกลึง ท่อนแขนท่อนขาก็อวบอัดแข็งแรงเมื่อไปดูที่หน้ากระจกก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังมองตอบกลับมาหน้าตาที่เคยสะสวยในอดีตปากแดงระเรื่อยืนหมุนตัวอยู่หน้ากระจกบานนั้นอย่างพึงพอใจขณะนั้นเอง บรรดาญาติมิตรและสามีที่ตายไปก่อนหน้านั้นก็เข้ามาห้อมล้อมตัวแกไว้คล้ายมารอรับแกว่าเห็นไม่ถนัดตานักแต่ก็รู้ได้ว่าพวกเขากำลังฉีกยิ้มซ้ำยังส่งเสียงโห่ร้องคล้ายพึงพอใจกันทั่วหน้า บรรยากาศรอบตัวเริ่มขมุกขมัวลาก่อนยายแก่ที่กลายเป็นซากศพไม่ช้าก็จะถูกหนอนกินจนไม่เหลือซากทันใดนั้นความเจ็บปวดก็พุ่งจี๊ดเข้าจับหัวใจป้าเลื่อมสะดุ้งตื่น ลุกขึ้นมานั่งหอบหายใจด้วยความเหนื่อยพอรู้ตัวว่ากลับฟื้นจากความตายได้ก็ร้องไห้โฮแวบแรกดิฉันคิดว่าแกยินดีที่รอดพ้นจากความตายแต่เปล่าเลยแกอาลัยอาวรณ์ร่างหญิงสาวของตัวเองป้าเลื่อมหยิบทิชชู่ซับน้ำตา แค่นหัวเราะคล้ายจะเย้ยหยันตัวเองป้าเคยเป็นสาวสวยเหมือนหนูนี่แหละปากแดงแก้มแดงเต่งตึงไปทุกส่วนแข้งขาก็แข็งแรงชีวิตมีแต่ความสวยแสดงดวงงามแต่ดูทุกวันนี้สิไม่รู้มันหายไปไหนหมดแล้ว แต่ป้ายังสวยอยู่นะคะดิฉันปลอบด้วยความสงสารถึงจะแก่กว่าแม่หนูตั้งสิบกว่าปีแต่ป้ายังดูสวยกว่าแม่หนูด้วยซ้ำเมื่อก่อนเป็นยังไงหนูก็เห็นป้ายังสวยตามเดิมเลยค่ะน่ารักจริงแม่คุณป้าเลื่อมน้ำตาคลอ รวบตัวดิฉันเข้าไปกอดพลางพึมพำเสียงเลื่อนลอยป้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันตอนที่เห็นตัวเองยืนอยู่ข้างศพยายแก่คืนนั้นน่ะราวเดือนต่อมาดิฉันฝันเห็นป้าเลื่อมมายืนหน้าเศร้าอยู่ข้างเตียง ปากแกขยับเหมือนกำลังพูดแต่กลับไม่มีเสียงออกมาดิฉันเข้าใจเพียงแค่ประโยคสุดท้ายตรงคำว่าลาก่อนแล้วร่างที่แก่ชราก็กลายเป็นสาวสวยยืนส่งยิ้มให้ป้าเลื่อมเมื่อตอนสาวๆนั่นเอง วันรุ่งขึ้นก็ได้ข่าวว่าป้าเลื่อมเสียชีวิตแล้วหลับไม่ตื่นไปตลอดกาลโชคดีที่ไม่ต้องลืมตาตื่นขึ้นมาพบกับความจริงอันโหดร้ายความจริงที่ไม่มีใครหน้าไหนหนีพ้นขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา